ผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย <coughs> ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ้าเป็นไงหลังหวยออกถูกกันบ้างไหมนะ แม่ผมก็พูดแล้วไงว่ามันขี้มาตั้งสี่งวดแล้วต่อไปมันจะต้องออกคู่นะ หน่วยก็ต้องเป็นคู่ สิบก็คู่ ร้อยก็คู่แม่มันคู่มาเลยนะ แม้แต่เลขล่างก็ยังเป็นคู่นะ ตัวหน่วยของมันเจ็ดแปด เจ็ดมาแรงไปที่ล่างนะ แต่หกนี่โผล่มาแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะแต่ก็ติด สูตรของมันอยู่นะ สามสี่ห้าหก สามบวกสามก็ได้หกเจ็ดแปดเก้าแม่ หกกับเจ็ดมันมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ อาอย่าเผลอนะสามสามบวก หลักหน่วยเนี่ย หลักหน่วยบวกด้วยสามเนี่ยเดินไปสามเนี่ย สามสี่ห้าหกนะอ่ะตามชมใน แผ่นดีกว่าครับผม ถามข่าวกันหน่อยใครโชคดีบ้างนะฮะ ฟังคำเตือนกันก่อนครับผม คำเตือนนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะฮะ อ่าใครโชคดีบ้างครับผม เก้า เก้า เจ็ด หก สอง หกนะฮะ อ่าระวังนะหมื่นแสนพันเนี่ยหมื่นเออแสนหมื่นพันร้อยเนี่ย มันจะมางวดหน้าได้นะสักหนึ่งตัวเลขล่างออกที่เจ็ดแปดเลขหน้าห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดเก้าสี่แล้วก็เลขหลังเจ็ดเก้าสี่แล้วก็ สามสองเก้า อ่าช่องปู่เยี่ยมพารวยเข้า เข้าไหมนะอ้าว สี่ห้าหกเจ็ดมาตัวนะ สามสี่ห้าดับหกเจ็ดเข้าที่หกกับเจ็ดนะเห็นไหมงวดนี้ก็ตัวเดิมนะสี่ห้าหกเจ็ดจะมานะ เอาเลขล่างชุดนี้เข้านะ ไม่รู้ลงคลิปวันไหน นี่เข้าตรงนี้นะ เข้าเจ็ดแปด อันนี้สูตรล่างนะสูตรล่างมาครบ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะนี่ สี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้า วิ่งสามสี่ห้าตัววิ่งไม่เข้านะจะมาเข้าข้างนอกนะ วิ่งสามสี่ห้า สามสี่ห้า มาเข้าเจ็ดแปดตรงนี้ กี่ตัวละเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า สิบห้าตัวนะ เข้าเดี๋ยวค่อยตามนะสูตรนี้จะทำให้ชมง่ายๆ อ่าชุด จับบนจากหน่วยบวกสามนะ เก้าหกเก้าหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสี่เก้าสองเก้าห้า อ่าเข้าที่ ตัวนี้นะ เข้าคู่ทางนะ หกสอง แน่นึกว่าจะเข้าที่สองหกเก้านะ กับตาลปัดนะ ตัวนี้นะ หกสอง อ่าเดี๋ยวค่อยตามกันนะ เอาหมดแล้วเหรอ หมดแล้วนะ อ่าเดี๋ยวจะทำเลขล่างให้ชมนะ ใครโชคดีบ้าง เอาชุดนี้มาทำเลขล่างนะฮะ ชุดนี้มาทำเลขล่าง ทำแบบนี้นะนี่ทำแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวขีดเส้นก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวมันเรามาชมกันนะทำแบบไหน เก้าเก้าเก้าเจ็ดหกสองหกเจ็ดแปดนะเอาคอหนึ่งมาทำนะนี่ ห้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดหนึ่งนี่มาทำนะ อ่าเราก็เอาห้าเจ็ดหนึ่งคอหนึ่งมาตั้งนะห้าเจ็ดหนึ่ง อ่าเรามาเดินหนึ่งไปนะ เดินหนึ่งไป หนึ่ง เดินหน้าไปสองนะฮะหนึ่งสอง แล้วก็ถอยหลังอีกเป็นศูนย์นะฮะนี่เป็นเลขติดของมันนะ ห้ากับเจ็ดบวกกันนะได้สิบสอง เขียนต่อเลยสอง สามสี่ ห้าหก เอาห้าตัวนะ อ่าเรามาดูเลขวิ่งมันเลขวิ่งเอาจากหกตรงนี้นะวิ่ง เอาจากหน่วยบนนะเป็นเลขวิ่ง หกเจ็ดแปดนะ ติดที่หกตัวเดียว จับเลขมาเรียงกันเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มาครบนะ ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าได้เจ็ดตัวนะ เจ็ดตัวเราก็มาเดิน ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สองสามสองสี่ สองห้าสองหก สามสี่ สามห้าสามหก สี่ห้าสี่หก แล้วก็ห้าหก หกเจ็ดแปดนะอ้าวติดหกอย่างเดียวนะ ตัววิ่งมันหกเจ็ดแปด เจ็ดกับแปดไม่มีติดหกอย่างเดียวงวดหน้า อ่าล่างจะติดที่หกนะ เลขล่างส่วนมากจะทิ้ง ไว้ตัวเดิมไว้ตัวหนึ่งนะงวดที่แล้วมันออกเจ็ดเก้า มันทิ้งเจ็ดไว้ตัวหนึ่งนะเห็นไหม มันก็ออกของมันนะอ้าวเจ็ดแปดงวดนี้ ถ้าไม่ทิ้งก็มาตามนี้แหละนะอ้าวล่างอย่างเดียวนะ อ้าวตัวที่สวยที่สุดนะมีห้าหก กับศูนย์หกนะ รอผลนะครับผม วันนี้ให้ล่างไปก่อนเลย ให้ล่างไปก่อนให้ล่างไปก่อน สูตรนี้แม่นเอาไว้ก่อนเพื่อน อ่ะหมดเวลาครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะใครที่ไม่ถูกก็ไม่ต้องเสียใจ งวดหน้าตามกันใหม่เพราะว่ามันออกอยู่เรื่อยๆเร่ง ฝึกฝนคำนวณกันเข้านะ คนที่ถูกก็แอดมินก็ดีใจด้วยนะทั้งล่างทั้งบน นะครับผม อ่ะ อำลาพาจากนะกับเลขชุดที่ ถามข่าวข่าวกันนะ ใครโชคดีบ้าง นะครับผม งวดหน้าระวังนะเก้าเก้าเจ็ดหกนี่ระวัง แสนหมื่นพันเนี่ยมันจะมา ตัวใดตัวหนึ่งนะงวดที่แล้วสอง สองห้าสามนะสองมาเลยเห็นไหมสองยืนอยู่ตรงนี้ อืม งวดหน้าเก้าคงจะมานะ อ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว